ถ้าไม่อยากเจอสแกมเมอร์ให้ใช้แอปนี้แชทโอปป้าแอปนี้ก็คือ Amanda นั่นเอง เนื่องจากแอปนี้อนุญาตให้คนที่ดาวน์โหลดได้เฉพาะคนที่อยู่ในเกาหลีเท่านั้น ไอรีนลองดาวน์โหลดที่ไทยแล้วพบว่าดาวน์โหลดไม่ได้ค่ะ แต่ให้สามีลองดาวน์โหลดที่เกาหลี พบว่าดาวน์โหลดได้ไม่มีปัญหา ดังนั้นสแกมเมอร์ที่อยู่ต่างประเทศเช่นแอฟริกาก็ใช้แอปนี้ไม่ได้ค่ะ เป็นการป้องกันสแกมเมอร์จากต่างประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ถ้าเป็นสแกมเมอร์ที่อยู่ในประเทศเกาหลีก็ยังต้องระวังต่อไป แอปนี้เหมาะสำหรับสาวๆ ที่อยู่ในประเทศเกาหลี สาวที่อยู่ในเมืองไทยใช้ไม่ได้นะ แอปนี้คอนเซปต์คล้ายแอป Gram ที่ไอรีนทำคลิปไปก่อนหน้า ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ คือจะมีการแบ่งรูปลักษณ์ภายนอกของผู้ใช้บริการเป็นคลาส เช่น Black Gold Silver เป็นต้น โดยตอนสมัครเนี่ยเราก็ต้องส่งรูปของเราไปสัก 5 รูป ให้คนที่อยู่ในแอปเนี่ยให้คะแนนเรา โดยจะต้องได้คะแนนมากกว่า 3 คะแนนถึงจะเข้าไปใช้แอปได้ เรียกได้ว่าเป็นการคัดหน้าตาของคนก่อนเข้าแอป กระซิบข่าวดีค่ะ ที่ตอนนี้ทางแอปได้เอาเงื่อนไขนี้ออกไปแล้ว ทุกๆ คนสามารถเข้าไปเล่นในแอปได้เลยค่ะ ส่วนการสมัครเนี่ยใช้แค่อีเมลเฉยๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีเบอร์โทรเกาหลีก็สมัครได้แล้วค่ะ ซึ่งต่างจากแอป Gram ที่จะต้องมีเบอร์โทรศัพท์เกาหลีด้วย นอกจากนั้นเรายังสามารถดูโปรไฟล์ของคนที่เราสนใจได้ฟรี ไม่มีจำกัดจำนวนซึ่งจะดีกว่าแอป Bumble ที่จะต้องจ่ายเงินค่าบริการเวลาเราอยากจะดูโปรไฟล์ของคนอื่น ซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินค่าบริการก็ต่อเมื่อเราอยากจะส่งข้อความไปหาคนที่เราสนใจไปลองสมัครแล้ว work ไม่ work ยังไงช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ